สวัสดีค่ะ วันนี้ดาจะมาแนะนำการทำลายกุหลาบดอกเล็ก เพื่องานตกแต่งกันนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือใช้เส้นแกนสองเส้นวิ่งไขว้ไปไขว้มาแบบนี้นะคะ แบบตามนี้เลยเห็นไหมคะ วิ่งไขว้ไปไขว้มาจะใช้เส้นแกนสองเส้นนะคะ เราสามารถนำลายนี้ไปใช้ในการตกแต่งหูตะกร้าแบบนี้ก็ได้ ปกติตะกร้าทั่วไปส่วนมากหูจะเป็นแบบเกลียวๆเนาะ อันนี้ดาก็เลยเอาลองมาทำตกแต่งด้านข้างให้ดูนะคะ เราก็ทำตะขาบเป็นฐานไว้ก่อนเนาะ หรือใครจะไปตกแต่งขอบปากก็ได้นะคะ เสริมเชือกเข้าไปใหม่นะคะ ทำขอบล่างก็ได้ แล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ อ่ะ ดาจะให้ดูสังเกตวิธีการทำเนาะ ถ้าเกิดเรามีภาพอย่างเงี้ย อ่ะ ดูภาพชัดๆ เราก็จะเห็นว่าเขาจะมีเส้นแกนวิ่งเห็นไหมคะ เส้นแกนวิ่งลงไปนะคะ เขาเรียกว่าเส้นแกนนะคะสองเส้นวิ่งไขว้ไปไขว้มา สังเกตที่ดาทำดาจะทำให้มันไหล ไหลไปเห็นไหมคะ มันจะไหลไปต่อกันไปเรื่อยๆเห็นไหมคะ ดูเส้นแกนหลักตรงนี้นะคะ จะมีเส้นแกนที่ไหลไป เราสามารถกำหนดได้นะคะ เส้นแกน อันนี้วิ่งออก นี่ก็วิ่งออกทางด้านนี้เห็นไหมคะ แล้วก็โค้งไป แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนเส้นนี้มาเป็นเส้นแกนอะ มันก็จะตัดกัน แนวการ เดินของเส้นแกนมันก็จะไม่ไหล แต่อันเนี้ยดาทำให้มันไหล ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ สังเกตเส้นนี้มันจะไหลไปเรื่อยๆ เราจะเห็นว่ามีเส้นแกนสองเส้น และสังเกตตรงนี้ เกสร วิธีการมองนะคะ เกสรตรงนี้เป็นการมัดปูบิด มัดปูบิดตรงนี้ใช้ดูแนวดีๆ จะเห็นว่าใช้เชือกทั้งหมดตรงนี้สี่เส้นเข้าไปมัดปูใช่ไหมคะ แสดงว่าเชือกต้องเข้าด้านนี้สองเส้น เข้าด้านนี้สองเส้น เราก็จะใช้เชือกเสริมข้างละเส้นสาวให้เท่ากัน จะจะเป็นข้างละสองเส้นเวลาไปทำนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อ่ะ ดาทำด้านนี้เรายังไม่ทำเนาะ ดามัดตะขาบไปแล้วนะคะ ตะขาบใช้เชือกสิบสี่เท่า ของความยาวที่เราจะทำนะคะ แล้วก็มัดตะขาบไว้ เรามาเริ่มกันเลย เส้นแกน เส้นแกนดาจะวัด ความยาวหูนะคะ ความยาวหูดาจะใช้หกเท่า ถามว่าทำไมใช้หกเท่า เส้นหนึ่งพอสาวแล้วมันจะได้เท่ากับสองเส้นใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็ดูที่ที่แนวเส้นแรก หกเท่าถามว่ามันต้องใช้เวลาในการโค้งไปโค้งมา ดาก็เลยเผื่อ ถ้าเกิดสองเท่าดาก็กลัวไม่พอ แต่ก็ไม่พอหรอกสองเท่าต้องประมาณสามเท่านะคะ ต่อหนึ่งเส้น ฉะนั้นเราใช้เส้นเดียวสาวให้เท่ากันเราก็ต้องใช้หกเท่านะคะ อ่ะ เราก็วัดออกมา สาม สี่ ห้า หก พอได้หกแล้วเราก็ตัดเชือกออกจากม้วนนะคะ อ่ะ แล้วก็หล่นปลาย แล้วทีนี้ด้านข้างดาก็ลองทำแล้วแหละจากประสบการณ์เนาะ ถ้าทำลายนี้ใช้เชือกประมาณสิบเท่าต่อเส้นนะคะ เชือกพันนะคะ อันนี้เรียกว่าเชือกแกนเนาะ เชือกเส้นแกนนะคะ วิธีการใส่เชือก ใส่ตรงกลาง ตรงกลางตะขาบตรงนี้ ถามว่าใครจะทำจากด้านล่าง ขึ้นมาก็ได้ หรือจะทำจากด้านบนลงไปก็ได้ แต่ที่ดาทำจากด้านบนลงไปเพื่อที่ อ่ะ ดูตัวอย่างตัวนี้ ดาทำจากด้านบนลงไปหาด้านล่างเพื่อที่ ตรงปลายเนี้ยค่ะ ดาอยากจะให้เขามีปลายเล็กๆมาปิดขอบตรงนี้ ถ้าเกิดเราเริ่มจาก จากขอบตรงเนี้ยขึ้นมามันก็จะไม่มีลายอะไรไปปิดตรงนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกเล่นแล้วแต่ วิธีการทำของผู้ทำแต่ละท่านได้เลยนะคะ ว่าจะทำไปในแบบไหน นี่คือแนวคิดของดาที่ที่ดาทำแบบนี้คือแนวคิดดาประมาณนี้ สามารถนำไปปรับประยุกต์ได้เลยนะคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลย อันนี้ได้จากเส้นแกนมานะ เริ่มร้อยเส้นแกนก็คือร้อยจากจุดกึ่งกลางตะขาบตรงนี้นะคะ ร้อยกึ่งกลางร้อยเพื่อที่จะ ให้เชือกเขายึดอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็ร้อยแล้วก็สาวให้เท่ากัน จากเชือกหนึ่งเส้นนะคะ เชือกยาวหกเท่านะคะ ร้อยแล้วก็สาวให้เท่ากันดึงไว้ คราวนี้เราจะมาตัดเชือกพันนะคะ เชือกพันใช้ความยาวเส้นละ สิบเท่าก็วัดออกมาก่อนหนึ่งเท่า แล้วก็ทบไปให้ได้สิบนะคะ แต่ถ้าเกิดทำขอบปากตะกร้า เชือกมันจะยาว และเราต้องร้อยขอบตะขาบ ทำให้พอทีเดียวมัน มันมันยาวแล้วเชือกมันก็แตกหมดอะค่ะ ดาก็จะเลยจะตัดแบบว่าเอาแค่พอใช้ไปแต่ละเที่ยวเนาะ อันนี้หกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณประมาณเอานะคะ เหลือดีกว่าขาด แต่ถามว่าถ้าเกิดขาดอันนี้ลายนี้ทำได้ไม่ยาก ถ้าขาดก็เสริมเชือกเข้าใหม่ เส้นใหม่เข้าไปนะคะ ไม่ยากเลย พอตัดเชือกได้มาแล้วสองเส้นนะคะ ตรงปลาย อันนี้คือเชือกพันนะคะ ดาขอทำเป็นแนวทางใครจะปรับประยุกต์ไปแบบไหนก็ได้นะคะอ่ะทีเนี้ย อ่ะหนึ่งเส้นนะร้อยเชือกพันตรงนี้ร้อยแล้วสาวให้เท่ากันนะคะเรากะว่าจะเอาเชือกขึ้นมาพันช่วงไหนพันช่วงนี้เราก็ร้อยตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะร้อยตรงนี้ หนึ่งเส้นร้อยแล้วเอาขึ้นสาวเลยก็ได้นะร้อยรูเดียวสาวเลยก็ได้นะ แต่ดาชอบแบบว่าให้มันขึ้นตามรูตรงนี้ค่ะเห็นไหมคะ ให้มันขึ้นมันจะได้แบบว่าไม่มาทับรอยตะขาบด้านข้างนะคะ นี่ดาก็จะร้อยแบบนี้ อ่ะ ยึดไม่อยู่จับปลายให้เท่ากันนะคะแล้วก็สาว สาวได้แล้วอีกข้างหนึ่งนะคะเราก็หาปุ่มร้อยนะคะ ว่าลงไปแล้วไปจับเชือกในม้วนมานะคะ นี่เห็นไหมคะร้อยรูนี้แล้วเราก็ร้อยขึ้นรูนี้ เห็นไหมคะ โอ้ยที่มือ ระวังด้วยนะคะเหล็กแหลมมันแหลม ร้อยแล้วก็จับ ปลายให้เท่ากันนะคะแล้วก็สาวขึ้นมา ตอนนี้เราได้ เชือกเส้นแกนแล้วนะคะเชือกเส้นแกนอยู่ตรงกลาง มัดหนึ่งทีนะคะ พันก็ได้ค่ะเรียกว่าพันก็ได้หนึ่งครั้งนะคะ เขาจะได้อยู่เขาจะได้ไม่เลื่อนอ่ะ ตัดนะให้ถนัดแป๊บ ตรงกลางคือเส้นแกนนะคะด้านข้าง อันนี้คือด้านข้าง อันนี้คือด้านข้าง พันเข้าไปเลยค่ะ แยกเส้นแกนเป็นสองสองทางนะคะอ่ะอันนี้เป็นเส้นแกนนะเชือกเสริมด้านข้างเป็นเส้นพันก็พันเข้ามาเลยค่ะ ยึดตะกร้าให้อยู่ดึงเส้นแกนให้ตึงแล้วก็พันให้ชิดนะคะในครั้งแรกนะคะแล้วก็พันครั้งที่สองมันก็จะเนียนมาเองนะคะ เอาเชือกพันพันเข้ามาข้างละสองเส้นจับเชือกดูเส้นเชือกให้ถูกว่าเส้นแกนอยู่ตรงไหนเส้นพันอยู่ตรงไหนนะคะ แล้วก็จับปลายเส้นพันไปในทิศทางที่ต้องการนะคะแล้วก็เริ่มพันค่ะ ลายนี้ก็เล็กน่ารักนี่ค่ะใช้ตกแต่ง ส่วนนู้นส่วนนี้ได้ สวยเลยค่ะ ประมาณนี้ เห็นไหมคะมันจะเจอมาสี่เส้นตรงนี้สี่เส้นตรงนี้ก็เอาไปมัดปูใครจะมัดปูตรงก็ได้มัดปูบิดก็ได้นะคะและอีกอย่างด้านนี้อีกอย่าง ใครจะใส่สีเพิ่มตรงนี้ก่อนที่จะมัดปูก็ทำได้จะทำให้มีสีข้างในดอกกุหลาบดอกเล็กๆอันนี้ได้นะคะก่อนที่เราจะไปมัดปู นะคะอ่ะดาตรงนี้เราใช้ปูบิดเนาะอ่ะก็ไฟเชือกมัดปูบิดไฟเชือกข้างเดียวกันนะคะสองครั้ง สองครั้งแล้วก็จับขาปูเขาบิดนะคะ อ่ะอันนี้คือเชือกพันจากตัวปูเห็นไหมคะ และเส้นแกนเราใช้เส้นแกนเส้นเดิมตลอดนะคะมันจะไฟมันลักษณะนี้นะคะ เราจะเอาเส้นแกนอันนี้พันออกเป็นไหลแบบเริ่มจากออกจากตัวตะกร้าก่อนให้ไหลออกทั้งสองฝั่งนะคะเราก็จะพันข้างนี้ก่อน แนวแกนตรงนี้สามารถทำเป็นแบบ ให้มันเป็น เขาเรียกอะไรอะดอกใครดอกมันก็ได้หรือว่าให้แกนมันไหลแบบที่ดาดาอธิบายให้ฟังเมื่อกี้ก็ได้นะคะทำได้หลายแบบนะคะ แล้วแต่เลือกพันบางคนก็มัดกันก็ได้นะคะ อ่ะนี่เราก็จะไหลไปอย่างนี้เลยก็จะเอาเชือกตรงนี้ค่ะมาพันทั้งสามเส้นเลยหนึ่ง สองแล้วก็สามเส้นนี้นะคะเอามาพันให้หมดนะคะ คือเราเลือกได้ว่าเราจะให้แนวเส้นแกนไหลไปทางไหนนะคะ อ่ะพอได้มาแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะได้หนึ่งดอกนะ อ่ะนี่ค่ะหนึ่งดอกแล้วคราวนี้เราก็ต้องเอาเชือกสองเส้นนะคะเข้าไปพันในเส้นแกนอีก นะคะและเพื่อที่จะไปทำแบบเดิมแต่วิธีการทำของดาก็อันนี้แล้วแต่ใครทำแบบไหนก็ได้นะคะบางคนก็เอา เชือกเชือกที่พันเนี่ยไปร้อยร้อยกับรูตะขาบตรงนี้ก่อนแล้วเอาขึ้นมาพันก็ได้นะคะ แต่ที่ดาทำก็คือดาจะใช้ เส้นนี้ ใครจะเอาสองเส้นนี้ไปร้อยตะขาบแล้วกลับขึ้นมาทำก็ทำได้เหมือนกัน แต่ดาจะร้อยตะขาบแค่เส้นเดียวร้อยตะขาบเพื่อยึดไม่ให้ดอกมันลอยขึ้นถามว่าทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเอามาพันเลยก็ทำได้แต่ว่าเดี๋ยวดอกมันก็จะเลื่อนไปเลื่อนมาดาจะใช้ข้างละหนึ่งเส้นร้อยยึดตะขาบนะคะ ดาจะเอาเส้นนี้ ขึ้นมาพันก่อน อันนี้ทำดอกที่สองนะคะเส้นนี้พันก่อนเหลือ อีกเส้นหนึ่งนะคะ อีกเส้นพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่งอ่ะพันข้างนี้ก่อนหนึ่งเส้นนะคะ พันขึ้นมานะคะ ดูตรงนี้เชือกตัวนี้ให้ชิดๆนิดนึง แล้วแต่นะใครจะอ่ะใครจะใส่สีก่อนขึ้นมาพันตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยเนี่ยเชือกตรงเนี้ยใครจะใส่ก่อนแล้วขึ้นมาพันก็ได้บางคนก็แบบ เอาขึ้นมาพันอย่างนี้เลยก็ได้นะคะแต่ดา ร้อยขอบตะขาบนะคะ วิธีการร้อยเราต้องขึ้นมาพันพันตรงนี้ใช่ไหมคะเราก็ดูรูว่าจะขึ้นมาประมาณรูไหน ดูอันนี้ขึ้นประมาณรูนี้เราก็เอาลงรูนี้ค่ะ ลงรูนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นรูนี้เพื่อที่จะเอาขึ้นมาพันได้พอดีนะคะ เอาขึ้นมาแล้วพันเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ข้างนี้มาสองเส้นแล้วเหลือข้างนี้ข้างหนึ่งเราก็ดูเหมือนเดิมค่ะว่าเอาขึ้นมารูไหนถึงจะพันพอดีขึ้นรูนี้เนาะ เราก็เอาลงรูนี้ค่ะ ทำแบบนี้แล้วแนวตะขาบเราก็จะโค้งเพราะว่าเชือกข้างใต้อะสังเกตดีๆมันก็เนี่ยเราลงรูนี้มันก็จะโค้งขึ้นมารูนี้เหมือนกันเห็นไหมคะ ขอบตะขาบเราก็ยังสวยอยู่ คือวิธีการทำมันทำได้หลายแบบมากๆนะคะแต่อันนี้ดาดาอธิบายในแบบที่ที่ดาทำเนาะ ปรับประยุกต์แต่ละใบดาก็ทำไม่เหมือนกันนะบางทีดาก็ใช้ตรงกลางเนี่ย ร้อยยึดตะขาบ ใช้เส้นพันตรงกลางยึดตะขาบแล้วด้านข้างดาก็ใส่สี อย่างตรงเนี้ยถ้าเกิดดาไม่ร้อยตะขาบดาก็เอาตรงๆมาเนี่ยแต่ตรงเนี้ยดาจะพันเพิ่มสีข้างๆก็จะเป็นสีเพิ่มขึ้นมาก็ทำได้เหมือนกันนะคะ อ่ะพอนี่มาสี่เส้นเราก็ มัดปูค่ะ มัดปูบิด ทำเป็นเกสรนะคะ นี่ก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ คราวนี้ก็จะง่ายทำได้หลายอย่างมากนะคะ ผ่านทางนี้ก่อน ดูแนวการไหลของเส้นแกนนะคะถ้าเกิดใครจะเล่นแนวการไหลนะ ถ้าเกิดใครไม่เล่นก็พันแบบไหนก็ได้นะ แต่แค่เออดาทำให้มันแบบไหลไปให้ถึงข้างล่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็เอามาพัน สังเกตหนึ่ง สอง สาม สี่เส้นนี้เลยนะคะ สี่เส้นนี้เป็นเส้นพัน อันนี้เป็นเส้นแกนนะคะ เอามาพันทุกเส้นเลยค่ะ สี่เส้นนะคะ ถ้าเกิดแนวตะขาบกว้างๆก็ใส่เชือกพันไปก่อนก็ได้ ถ้าเกิดแบบนี้ใส่เชือกพันก็พันแค่ครั้งเดียวนะคะ เชือกเสริมพันนะคะ นี่นะคะ แล้วนี้อันนี้เส้นแกนนะ ดูแนวนะ ดูว่าแนวเส้นแกนไหนเห็นมันหลายเส้นเนี่ยมันเรียงกันสี่เส้น ถ้าดูไม่ออกให้ดูแนว ดูแนวนี้ไป เขาไปโผล่ที่เส้นนี้แสดงว่าเส้นนี้เป็นเส้นแกนนะคะ ไม่ต้องจับผิดนะคะ ดูแนวนะคะ ดูแนวจากตรงนี้ไหลมาเห็นไหมคะนี่แนวเส้นแกนอยู่นี่ อันนี้คือเชือกเส้นพันนะคะ นี่คือแกน เราก็หยิบเส้นพันสองเส้นเนี่ยต้องขึ้นมาพันใช่ไหมคะ เราดูให้ออกเนาะ เอาเส้นนี้พันก่อน อีกเส้นเดี๋ยวเราร้อยตะขาบนะคะ ก็ดูขึ้นรูไหนกำลังดีนะคะ รูนี้ก็ได้ รูนี้ก็ได้ เอาขึ้นรูนี้นะคะ ดูแล้วเอาขึ้นรูนี้ดีกว่าเนาะ นี่เห็นไหมคะ ดาก็จะร้อยลงรูนี้ รูที่ชิดกันนะคะ อย่างที่ดาเคยบอกไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะ ทำตามแบบที่ผู้ทำชอบนะคะ มันปรับได้หลายอย่าง ไม่ยากเลย ทำในแบบที่เราชอบ เราชอบแบบไหนเนาะ เราดูแบบมา เรา เราไม่จำเป็นต้องตามแบบเป๊ะก็ได้ เราเอามาแบบปรับประยุกต์ตามแบบที่เราชอบนะคะ จะใส่สีอะไร จะทำสีพื้นฐานต้นด้วยสีอะไรเสริมสีอะไรเลือกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ ให้ถึงข้างล่างเลย รูใหญ่ไม่พอเราก็ เอาเหล็กแหลมแทงนำใหม่นะคะ อ่ะ ก็เหมือนเดิมแล้วก็ร้อยตะขาบขึ้นมาแล้วก็มาพัน แล้วก็พอพันแล้วทั้งสองข้างก็มัดปุ่มปูบิดเป็นเกสรนะคะ แล้วก็พันเก็บ ดูแนวการไหลของเส้นแกนให้ถูก ชอบแบบไหนทำแบบนั้นนะคะ สามารถเอาไปทำหูด้านบนได้เลยนะ หูด้านบนก็ทำได้นะคะ ลายนี้ ใส่เส้น เส้นเชือกเสริมไปอีกหน่อยก็ได้ ดอกก็จะใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง นะคะ นะคะ เราก็ทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆให้ถึงข้างล่างเลยนะคะ เราก็ทำแบบเดิมไปเรื่อยๆให้ ถึงขอบปากเลยนะคะ ดูแนวเส้นแกนเส้นพันให้ถูก อันนี้เส้นแกนมันไหลตั้งแต่ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้เราก็เอาอันนี้เป็นแกน เอาแกนข้างล่างเป็นเส้นพันนะคะ นี่อีกสอง สองดอกนะคะ ก็จบ ดูเลือกเส้นเชือกให้ถูกนะคะ ไม่มีอะไรมากเลย ร้อยตะขาบนะคะ ดูรู ให้ดีว่าร้อยเชือกรูไหนแล้วเอามาทำได้พอดีนะคะ ก็ร้อยขึ้นมานะคะ แล้วก็เอามาพัน แล้วก็มัดปูบิดเป็นเกสรนะคะ แล้วก็ดูแนวการไหลเชือกให้ดีนะคะ ว่าแนวแกนเขาไหลไปไหน แล้วก็เอาเส้นนั้นเป็นเส้นแกนนะคะ เส้นแกนก็ต้องอยู่บนเส้นพันอยู่ล่างนะคะ อ่ะ พอถึงตรงนี้ก็คือถึงขอบปาก ตะกร้าแล้วนะคะ จริงๆคือจะหยุดแค่นี้แล้วเก็บเชือกลงทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ แต่ดาทำให้มันมีปลายแหลมๆลงไปอีกนะคะ แบบแบบด้านนี้นะ เราก็ เอาด้านข้างนะคะ สองเส้นนี้ขึ้นมาพันเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องร้อยตะขาบแล้วเนาะ แล้วก็ขึ้นมาพัน เหลืออีกดอกเดียวนะคะ ดูเส้นแกนนะคะ เนี่ยมันเชือกมันเรียงกันแบบนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นเชือกเส้นไหนที่เป็นเส้นแกนดูให้ดีนะ นี่แนวเราอยู่ตรงนี้เห็นไหมคะดูค่อยดูแนวตรงเนี้ยมันก็จะโผล่คือเส้นตรงนี้ เส้นกลางนะคะ เป็นเส้นแกนก็เอานี้ขึ้นมาพัน ด้านข้างนะคะ ขึ้นไปพันให้ครบ แล้วเชือกเขาก็จะไปเจอกันสี่เส้นก็ทำ มัดปูบิดทำเกสรดอกนะคะ นะคะ แล้วก็พันออกนะคะ ดูแนวการไหลของเส้นแกน ถ้าเกิดเราจะให้แนวการไหลมันต่อเนื่องกันนะคะ เราก็ดูแนวด้วย ไหลต่อนะคะ ตรงนี้เป็นเส้นแกนนะคะ เสร็จดอกแล้วค่ะ คือจะจบแค่นี้ก็ได้ แต่ดาขอทำให้แบบว่ามันรับดอกกันเป็น เหมือนเชือกไปรวมกันเป็นแหลมๆนะคะ ดาก็จะเอาเส้นนี้เป็น เส้นแกนค่ะ เส้นสุดท้ายด้านนี้นะคะ เป็นเส้นแกน แล้วก็เส้นทางนี้มาพันนะคะ อันนี้แล้วแต่ผู้ทำชอบได้เลยนะคะ ดาก็จะไหลทางนี้ต่อ อันนี้เป็นเส้นแกนนะคะ เอาสามเส้นมาพัน เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ดาอยากให้มันแหลมๆขึ้นไปอีก ดาก็จะเอาอันนี้เป็นแกน เอานี้พันนะคะ มันก็จะดูแบบว่า ดูเห็นไหมคะ มันจะเป็นปลายแหลมๆ เกลียวๆ แบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปเราก็ตัดเชือกที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เอาเชือกสองเส้นนี้นะคะ ร้อยลงที่ รูตะขาบนะคะ เพื่อให้มันยึดมันจะได้ไม่ลอยแบบนี้ ไม่แบกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เอาร้อยยึดกับขอบตะขาบที่ปากนะคะ ดูรูที่ตรงๆนะคะ พอดีพอดีเห็นไหมคะ เนี่ย เราก็กลับมาตรงนี้แล้วเราก็เปิดดูว่าร้อยรูไหนได้บ้างนะคะ ร้อยกะว่าให้อยู่เดี๋ยวเราก็ไปร้อย ไปตัดแล้วก็ทำให้มันเป็นปมอยู่ด้านล่างได้ไม่หลุดนะคะ อ่ะ เชือกที่เหลือตัดออกหมดเลยนะคะ ก็ตัดให้เหลือปลายสักนิดนึง แล้วก็ลนไฟค่ะ ไม่ยากเลย นี่ประมาณนี้ ลนไฟนะคะ เรียบร้อย แล้วเราก็มาตัด อันนี้นะคะ หล่นปลายนะคะ หล่นแล้วก็ปล่อยให้เขาเป็นปุ่มอยู่ด้านใน เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้หู ลายดอกกุหลาบดอกเล็กมาแล้วนะคะ เป็นไงคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองด้านนะคะ นี่นะคะ ลองลองไปทำกันดูนะคะ อ่ะ ใครชอบคลิปนี้ดาฝากกดไลค์ให้คลิปนี้ดาด้วย ฝากกดแชร์เพื่อแบ่งปัน และก็กดติดตามที่ช่องธิดา อินฟินิตี้ ไว้นะคะ รับรองค่ะว่าจะมีคลิปดีๆมาให้อีกแน่นอนเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ